สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง นะคะ อยู่กับครูอารีรัตน์นะคะ วันนี้นะคะเรามา เพิ่มเติมในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ ในเรื่องของการบวกและการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งและผลลัพธ์ไม่เกินหนึ่งร้อยนะคะ ต่อจากในคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วเป็นการบวกแบบไม่มีตัวทดนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นการบวกแบบมีตัวทดนั่นเองนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่คุณครูจะยกมาให้นะคะ เป็นการหา ผลบวกของ สามสิบแปด กับ สิบห้า นะคะคำว่าผลบวกก็คือต้องเอาสองจำนวนที่ให้มามาบวกกันนั่นเองนะคะ บวกจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันแล้วอย่าลืมบวกจำนวนที่ทดมาด้วยนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ เราก็เขียนตัวตั้ง คือ สามสิบแปด บวกกับตัวบวกคือ สิบห้า นะคะ หลักการนะคะ เหมือนในคลิปที่แล้วเลยที่คุณครูบอกนะคะ เป็น เป็นการบวก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ สังเกตนะคะ หลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบนะคะ เวลาบวกเราจะบวกในหลักหน่วยก่อนเสมอนะคะ ในหลักหน่วยนักเรียนไปดูในกรอบสี่เหลี่ยมช่องสีแดงนะคะ ขวามือสุดในหลักหน่วยนะคะเป็นเลขแปดบวกอยู่กับเลขห้านะคะ แปดบวกห้าได้เท่าไหร่คะ ได้สิบสามนะคะ เวลาเราใส่ผลลัพธ์นะคะ เราต้องใส่เลขสามแล้วทดหนึ่งในหลักถัดไปทางด้านซ้ายมือนะคะ อ่า อันนี้เป็นการบวกแบบมีตัวทดนะคะ หลักหน่วยบวกกันแล้วได้สิบสาม เราต้องใส่สามแล้วทดหนึ่ง ต่อไปค่ะ เราจะบวกในหลักถัดไปก็คือในหลักสิบนะคะในหลักสิบมันมีตัวทดด้วย เพราะฉะนั้นเอาตัวทดไปบวกด้วยนะคะ ตัวทดหนึ่งบวกกับสามได้สี่ สี่บวกอีกหนึ่งเป็นห้านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สามสิบแปดบวกสิบห้า ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ห้าสิบสาม นั่นเองนะคะ อ่า คราวนี้มาดูแบบฝึกหัดที่คุณครูจะยกตัวอย่างให้นะคะ เป็นการเติมผลบวกนะคะ ไปดูข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งตัวตั้งคือ สี่สิบแปด บวกอยู่กับหกนะคะ เวลาเราบวกบวกหลักหน่วยก่อนเสมอนะคะ แปดบวกกับหกได้เท่าไหร่คะ แปดบวกกับหกเป็นสิบสี่ ใส่สี่แล้วทดหนึ่งนะคะ เมื่อใส่ตัวทดในหลักถัดไปทางด้านซ้ายมือนะคะ คราวนี้เรามา ดูในหลักสิบค่ะ ในหลักสิบนะคะ บวกในหลักสิบก็หลักสิบก็จะเป็นเลขสี่บวกอยู่กับตัวทดหนึ่งนะคะ สี่บวกกับตัวทดหนึ่งเป็นห้านั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือห้าสิบสี่นะคะ ต่อไปไปดูข้อที่สองค่ะ ในข้อที่สองนะคะ หกสิบเก้าบวกหก อ่า หกสิบเก้าบวกหก ลำดับแรกบวกในหลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วย เก้าบวกกับหก ผลลัพธ์ในหลักหน่วยคือ สิบ ห้า นะคะ สิบห้า เราต้องใส่ ห้า ทด หนึ่ง นะคะ ดูในหลักสิบค่ะ หลักสิบ มีตัวทดอยู่หนึ่ง หลักสิบเป็นเลขหก หกบวกกับหนึ่งเป็นเจ็ดนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อที่สองนะคะ ตอบ เจ็ดสิบห้า นะคะ ไปดูข้อที่สามค่ะ ข้อที่สาม สามสิบเจ็ด บวกอยู่กับ ยี่สิบเจ็ด นะคะ หลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบเรียบร้อยแล้ว เจ็ดบวกเจ็ดเป็น สิบสี่ นะคะ ใส่สี่ทดหนึ่งนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วเราไปบวกในหลักสิบค่ะ หลักสิบมีตัวทดด้วย หลักสิบมีสามบวกอยู่กับสอง บวกกับตัวทดหนึ่งเป็นหกนั่นเองนะคะ อ่า คราวนี้มาดู ข้อที่สี่ค่ะ หลักหน่วยค่ะ สี่บวกเจ็ด เป็น สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่ง ในหลักสิบค่ะ สี่บวกสอง รวมกับตัวทดหนึ่งเป็นเจ็ดนะคะ ต่อไปข้อที่ อ๋อ ข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้า ข้อที่ห้าค่ะ หลักหน่วยบวกกัน เจ็ดบวกห้าได้ สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง หลักสิบค่ะ ห้าบวกหนึ่งเป็นหก กับตัวทดหนึ่งเป็นเจ็ดนะคะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ แปดบวกเก้า เป็น สิบเจ็ด ใส่เจ็ดทดหนึ่ง หกบวกหนึ่ง บวกกับตัวทดหนึ่งเป็นแปดนะคะ ใครอยากลองคิด คำตอบด้วยตัวเอง หยุดคลิปวิดีโอไว้สักพักนะคะ แล้วก็เขียนคำตอบ ดูว่านักเรียนจะทำได้ถูกต้องหรือเปล่านะคะ ถ้าอยากทำข้อที่เหลือนะคะ หยุดคลิปวิดีโอ หนึ่ง สอง สาม หยุดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อนักเรียน ทำครบแล้วมาดูนะคะ ว่าข้อที่เหลือนักเรียนจะทำถูกหรือเปล่า ไปดูข้อที่เจ็ดค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ คำตอบคือ เก้าสิบเอ็ด นะคะ หลักหน่วย ห้าบวกหก เป็น สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่ง หลักสิบค่ะ เจ็ดบวกหนึ่ง บวกกับตัวทดหนึ่งเป็นเก้านะคะ ข้อที่เจ็ดตอบ เก้าสิบเอ็ด ข้อแปดค่ะ ข้อที่แปด หลักหน่วยค่ะ แปดบวกห้าเป็น สิบสาม ใส่สามทดหนึ่งนะคะ หลักสิบค่ะ ห้าบวกสามเป็น แปด บวกกับตัวทดหนึ่งเป็น เก้า ข้อที่แปดตอบ เก้าสิบสาม นะคะ ข้อที่เก้าค่ะ เจ็ดบวกสามเป็น สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง หลักสิบค่ะ ห้าบวกสี่เป็น เก้า กับตัวทดหนึ่งเป็น สิบ เราก็เติม สิบ ลงไป ผลลัพธ์ในข้อที่เก้าคือ หนึ่งร้อย นะคะ อ่า สามข้อที่นักเรียนหยุดทำเมื่อกี้ไม่ อ่า นักเรียนเช็คคำตอบดูนะคะ ถูกต้องตรงกับคุณครูหรือเปล่า คราวนี้เรามาดูในการแสดงวิธีทำบ้าง อ่า อ่า คราวนี้เขาจะให้โจทย์มาเป็นแนวนอนนะคะ เวลาเราแสดงวิธีทำนักเรียนก็ต้อง เขียนเป็นแนวตั้งนะคะ โดยการตั้งหลักให้ตรงกัน ข้อที่หนึ่งค่ะ หกสิบเจ็ดบวกยี่สิบแปด อ่า ตัวตั้งคือ หกสิบเจ็ด ไปบวกกับตัวบวกคือ ยี่สิบแปด ตั้งหลักให้ตรงกัน หลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบนะคะ เวลาบวกบวกในหลักหน่วยก่อนเสมอนะคะ หลักหน่วยบวกกันค่ะ เจ็ดบวกแปดเป็น สิบห้า นะคะ ใส่ห้าทดหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วบวกในหลักสิบค่ะ หลักสิบ หกบวกอยู่กับสองเป็น แปด กับตัวทดหนึ่งเป็น เก้า นั่นเองนะคะ คราวนี้ ข้อสองและข้อสาม ให้นักเรียนลองคิดและลองตั้งโจทย์ทำด้วยตัวเองนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วหยุดคลิปวิดีโอไว้ค่ะ อ่า น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้มาดูค่ะว่าสองข้อที่เหลือนักเรียนจะทำถูกหรือเปล่านะคะ ไปดูเฉลยกันเลย อ่า ข้อที่สองนะคะ คำตอบคือ เก้าสิบสี่ และข้อที่สาม คำตอบคือ แปดสิบ นะคะ
ค่ะสำหรับ งานที่จะให้เรียนทำนะคะ ก็คือแบบฝึกหัดในหน้า ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ